ได้หรอมั้ง
มันต่างกับที่ใส่อยู่ตรงไหน
มันเป็นทรงเดียวกันแต่มันคนละลาย
คนละครึ่งก็เลยแบ่งถาดย่างคนละครึ่ง
น้องน้ำตาเล็ดเลยแกน้องน้ำตาเล็ดเลย
<laughs>
วิวทะเลหมอกยามเช้าของประเทศไทยสวยไหมคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฮัลโหลวันหยุดไอซ์พาทัวร์ค่ะเรามาอยู่กันที่บ้านรักไทยค่ะต้องผ่านอุปสรรคต้องคือฝ่าฟันมาเยอะมากเกินพันโค้งค่ะแต่เป็นผู้แข็งแกร่งนะคะเราไม่ถอดหัวแอะไม่ไม่ไม่ บ้านรักไทยนะคะตั้งอยู่ที่ตำบลหมอกจำแป่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนเดินทางไม่ยากเพียงแต่โค้งมากมากโค้งเยอะมากมายเดินทางใช้เส้นทางสายเหนือตรงไปทางเดียวกับปลายปายนะคะจะมีทางแยกค่ะเข้าหมู่บ้านกุงไม้สักนะคะแนะนำเพื่อนๆเติมน้ำมันจากข้างล่างให้เรียบร้อยให้เต็มถังนะคะบวกกับถ้าใครไม่คุ้นชินทางก็กินยาแก้วเมารถดักไว้เลยจ้า บรรยากาศคุ้มค่าเลอค่ามากค่ะจะบอกว่าเมื่อคืนมาถึงแต่ว่ามาค่อนถึงค่อนข้างดึกก็คือเดินทางจากนครสวรรค์เนี่ยประมาณเจ็ดโมงเช้ามุ่งหน้าสู่แม่ฮ่องสอนเลยพอมาถึงก็ไม่ผิดหวังเลยเมื่อเช้าประมาณหกโมงทะเลหมอกนี่คือแบบล่องรอยแต่เมื่อคืนถึงเที่ยงคืนใช่ไหมเที่ยงคืนหน่อยๆที่เนี่ยก็เริ่มมีทะเลหมอกขึ้นมาเป็นชั้นๆพอประมาณเกือบตีหนึ่งที่ก่อนเราจะนอนนะคะ เราก็จะเห็นแบบเริ่มหนาขึ้นมาเดี๋ยวไอจะพาไปชมในหมู่บ้านกันค่ะ ที่นี่อากาศดีมากๆเหมาะกับคนที่ชอบชิลๆท่ามกลางอากาศหนาวๆนั่งจิบชาอุ่นๆและยังมีกิจกรรมมากมายทั้งการปั่นจักรยานรอบหมู่บ้าน ล่องเรือในทะเลสาบที่ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของที่นี่เลยค่ะ ถ้าแนะนำก็บรรยากาศช่วงหกโมงเช้านะคะล่องเรือท่ามกลางสายหมอกฟินสุดๆไปเลยค่ะเพื่อนๆ ฟ้าเริ่มใส อืม อร่อยค่ะก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนมานะคะแล้วตอนเช้าเนี่ยไม่ได้ทำอาหารกินเองก็มาทานที่จูจูหมูกระทะค่ะมีทั้งตอนเย็นก็คือกินหมูกระทะแต่ตอนเช้านะคะกินต้มเลือดหมูกับโจ๊กร้อนอืมคำแรกหัวใจอืมมีหัวใจ มีหมูเด้งในตับคือเครื่องครบอ่ะ เนี่ยเห็นไหม มีทุกอย่างเลยอันนี้น่าจะเป็นหมูนุ่มที่พี่เขาบอก อร่อยได้ยินเสียงสดยัง ต้องปิดก่อนเพราะเราจะเป็นจะไอมุมมาม อันนี้ขนมจีบนะเราจะมาชิมทุกเมนูให้เพื่อนๆจะได้รู้ว่าอะไรอร่อยบ้างกระเทียม เพราะว่ากระเทียมเจียวเขาอะกรอบเพราะเมื่อกี้กินในเนี่ยมันกรอบ รสชาติกินได้น้องๆเซเว่น
ทั้งหมดร้อยเก้าสิบบาท
ร้อยเก้าสิบบาทขนมจีบชุดเท่าไหร่
ชุดละยี่สิบค่ะ
ขนมจีบชุดละยี่สิบ จูจูหมูกระทะก็แนะนำเพื่อนๆเลย สำหรับใครที่มาเย็นๆจะสั่งชุดเล็กชุดใหญ่หมูกระทะเขาเริ่มต้นที่สามร้อยห้าสิบแล้วก็ชุดใหญ่จะห้าร้อยนะคะเดี๋ยวไปสถานีต่อไปกันต่อหมูย่างหมูย่าง
จ้า
หมูปิ้งค่ะนัดหมายไว้ยี่สิบไม้คือตอนแรกจะเอาสิบไม้แต่น้องบอกข้าวเหนียวหมด เราก็เป็นนักสะสมค่ะเราต้องจัดยี่สิบ หมูปิ้งราคาบ้านเราเลย มาละห้าบาทเทียบกับจมูกว่าใหญ่กว่าจมูกเยอะ กำลังดีดูน้องเขาย่างที่สำคัญคือ น้องแถมให้อีกสองไม้ อันนี้กาแฟค่ะมีมีดอกไม้ด้วยสวย
ลาเต้ร้อนค่ะ
แต่ไม่ใช่ของเรานะคะเพราะเราไม่ดื่มกาแฟ
ลาเต้ร้อน
คุณแม่คะ
ดื่มด้วยกันนะคะ
สำหรับที่นี่นะคะหมู่บ้านรักไทยจะผลิตชาไอจะปลูกชา ก็คือชิมแล้วก็คือหอมอร่อย
เดี๋ยว
และอันเนี้ยเขาให้ชิมฟรีนะคะแล้วก็ชุดเขาจะน่ารักน่ารักแบบนี้เลย
เหมือนแม่ก็ต้องเจอกาแฟก็เสพติดกาแฟค่ะ
ลองได้หรอมั้ง
มันต่างกับที่ใส่อยู่ตรงไหน
มันเป็นทรงเดียวกันแต่มันคนละลาย
อืม
วันนี้โอเคนะ
<laughs>
ฮัลโหลได้หมวกมาใบหนึ่งค่ะ
เนี่ยจะบอกว่าจะเอาวันนี้ไปปิ้งหรือเปล่า
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้หม่าล่า
หมาล่าคือหมาเดินมาล่าเนื้อเด็ก
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
อันนี้หมูใช่ไหมครับ
หมูน่าจะ
หมูหมด
หมูหมด
เหลือแต่เนื้อ
อ้าวสรุปหมูหมด อ้าวแล้วนั่นอะไรอ่ะ
เอาหมูไม่หมดอ้าว
หมูทั้งหมด
ไม่ใช่อะไรหรอกเสียวเสียว
ไม่มี
เนื้อหมูไง
ไม่มีกูก็ไม่กินเนื้อ
เอาช่วยเขาย่างด้วยเหรอ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหรอคนละครึ่ง คนละครึ่งก็เลยแบ่งถาดย่างคนละครึ่ง
น้องน้ำตาเล็ดเลยแกน้องน้ำตาเล็ดเลยทำอะไรพี่คะ หนาวมากควันออกปากจ้าพี่ดีมาเที่ยวบรรยากาศดีๆ ตอนนี้นะคะก็ เราออกจากหมู่บ้านรักไทยมาช่วงประมาณเก้าโมงนะคะ ก็มุ่งหน้าสู่กอเซโลค่ะ เพื่อไปตามล่าทะเลหมอก ตอนนี้ระหว่างเดินทางไปกลอเซโลเนี่ย ข้างทางก็ภูเขาล้อมรอบคือสวยมาก อยากให้เพื่อนๆได้มากันนะคะ ก็อยากไปตามล่าทะเลหมอกให้เพื่อนๆได้ดูว่าที่กลอเซโลเนี่ยสวยแค่ไหน และเราจะโชคดีได้เจอทะเลหมอกหรือเปล่า นะคะ ออดี้ผู้ร่วมทางหลายๆพันโค้งที่ผ่านมายังรอดอยู่ยังไม่ออกนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่กลอเซโลค่ะ
โอ้สว่างเจิดจ้า
เรากำลังจะไปสู่ภูเขาอีกลูกหนึ่งกันนะคะ ไปยอดภูเขาเลยค่ะ
อะไรเรื่อง
ตอนนี้ค่ะ ภารกิจของเรานะคะ Mission Complete ค่ะ เพราะว่าเราเจอทะเลหมอกแล้ว ที่นี่หมู่บ้านกลอเซโลค่ะ เป็นจุดชมวิว แต่ขึ้นมาแล้วกลับเลยไม่ได้นะคะ ขึ้นมาแล้วต้องค้างหนึ่งคืนให้มันคุ้มหน่อย บรรยากาศเย็นๆสบายๆค่ะ ลมไม่แรงมากนะคะ ต้องนับว่าอากาศดีเลย อย่างเมื่อคืนนี้เราอยู่กันที่บ้านรักไทย อุณหภูมิจะเลขตัวเดียวค่อนข้างหนาวค่ะ แล้วก็ลมแรง แต่ที่เนี่ยลมไม่แรงและอากาศกำลังสบาย วิวทะเลหมอกยามเช้าของประเทศไทย ติดชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน สวยไหมคะ เนี่ยถ้าอยากรู้ว่าสวยไม่สวยนะ จริงๆแล้วแบบมองไปรอบๆค่ะ จะมีแต่ความสดใสเลย ใครๆมาก็มีแต่ยิ้มเช้ามาแบบเจอทะเลหมอกแน่นมาก แล้วไม่ได้แบบแคบๆนะ สุดขอบเขาฝั่งนู้นยาวไปสุดขอบเขาฝั่งนี้ เป็นทะเลหมอกแบบแน่นไปเลยค่ะ แต่ถามว่าขึ้นมายากไหม ก็ต้องใช้ความอดทนในระดับหนึ่งนะคะ ความพยายามในระดับหนึ่ง รถขับสองขึ้นได้ค่ะเพื่อนๆ แต่ต้องเป็นยาง all terrain นะคะ ไอแนะนำเลย all terrain mud terrain ได้หมด ไม่แนะนำให้ขึ้นกลางคืน อีกรอบหนึ่งแบบว่าไม่แนะนำเลย เพราะว่าทางค่อนข้างแคบและบางช่วงเป็นโค้งหักนะคะ ก็ถ้าขึ้นมาถึงจะได้รับบรรยากาศที่สุดยอดแบบนี้เลย สดชื่นมาก และที่นี่กลอเซโลค่ะ ที่ที่มีทะเลหมอกหนาแน่น ยาวนานที่สุดนะคะ ติดขอบชายแดนเพื่อนบ้านสำหรับใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง YouTube Channel TWC AUTOSPORT ด้วยนะคะ